ฮัลโหลทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ไอคอนสยามเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ สีข้างหลังอันนี้ก็จะเป็นสี limited ที่ทุกคนรอคอยกันก็คือสีเบจและที่อยู่ตรงนู้นก็คือจะเป็นสีเขียวนะคะ วันนี้จะพามาดูข้างในกันว่ามันจะเป็นยังไงในสี limited สีสุดท้ายกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในแต่ก่อนจะไปดูข้างใน วันนี้จะพาไปดูรอบรถก่อนค่ะไป
พาไปชมสีครีมรอบๆคันกันก่อนเลยนะคะ วันนี้น้องมาเป็นวันแรกที่สาขาไอคอนสยาม สีนี้ค่อนข้างมีคนสนใจเยอะมากน้องโดนลุมตลอดตั้งแต่เที่ยงยันเย็นเลยค่ะ เลยเก็บภาพบรรยากาศรอบคันมาให้พี่ๆดูได้ประมาณนี้ค่ะ สีน้ำตาลที่หูกระจกรถค่อนข้างสวยเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ระบบภายในข้างในนะคะ เจ้าหน้าที่มาแอบเปิดให้ดูพอดีเลย ระบบอัตโนมัติของคนที่ขับรถนะคะ ก็จะมีเป็นอัตโนมัติแบบนี้ ส่วนคนที่นั่งข้างๆก็จะเป็นอัตโนมือเหมือนเดิม
ปะ อันนี้ก็จะเป็นภายในนะคะ ที่ทุกคนกำลังจะเห็นกัน นี่ ที่เป็นสีจะเป็นสีน้ำตาล นี่ก็น้ำตาลทั้งหมดนะคะ ส่วนตรงนี้ <laughs> สีเบจและสีน้ำตาลนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับแอร์โอ้ยเย็นเย็นเกินกดยังไง มันก็กดขึ้นกดลงนะคะ ทุกคนแล้วแต่ตามอัธยาศัยโอ้ ก็จะเป็นสีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นซันรูฟ นี่นะคะ ปิดกรึบค่ะทุกคนสนิท ตรงนี้ก็จะเป็นช่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกของคนที่นั่งนะข้างหน้า นะคะ แล้วกระจกคนที่นั่งข้างๆก็จะเป็นกระจกเหมือนกัน แต่มันไม่มีไฟนะจ๊ะ แต่ก็เป็นกระจกก็ยังดีกว่าไม่มีกระจก อันนี้เป็นสีข้างในนะคะ ที่มันจะเป็นสีเบจแล้วก็เป็นสีน้ำตาล คือตรงนี้ที่เห็นก็คือจะเป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้ายที่กริบเป็นสีครีม ยศ <laughs> วันนี้เราพามาดูสีข้างในนะคะ อันนี้คือจะเป็นสีเบจ อันนี้จะเป็นสีครีมที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจน ที่มีคนถามว่าสีเบจเป็นยังไง สีครีมเป็นยังไง ก็คืออันนี้นะคะ จริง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 ตรงนี้เขาจะมีให้เราดูว่าเป็นสายชาร์จ เป็นแบบนี้ อ่ะจ้ะ นี่ ซึ่งเป็นหัวแบบนี้ และที่เราเห็นอีกอันหนึ่งก็คือ เผื่อพี่ๆไปแทงหวยนะคะ 4831 ซึ่งไม่ใช่ประเด็น 4831
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้น 2 บ้างนะคะว่า GWM มีอะไรกันบ้าง
มาถึงโซนตรงนี้นะคะ ที่เวลาเราได้กาแฟมาแล้ว พี่ๆเขาจะมาวางให้เราตรงนี้ แล้วพอวางเสร็จใช่ไหม พอพี่ๆเขาเสิร์ฟปุ๊บนี่มันก็จะมี interactive ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะปล่อยปลาหรือปล่อยเต่าไหนเราลองเลือกปล่อยปลาสิคะนี่ปลาตัวนั้นก็จะออกมา เดี๋ยวเราลองเลือกปล่อยเต่าบ้างนี่เราจะปล่อยเต่ากันนะคะ ปั๊มนี่พี่เต่าไปทางนั้นพี่เต่าไปทางนั้นเขาให้เราเขียนได้ ว่าเราอยู่ที่ G W M แล้วเราก็กด ปรึมนี่ GWM ค่ะ เราจะไปทาสีรถแล้วสีมันจะขึ้นไปตรงนั้นแล้วเราสามารถเลือก background ตรงนั้นได้ด้วยนะคะ อันนี้คือไม่ใช่แค่ว่าคุณเป็นลูกค้าของ GWM ที่จะมาที่นี่ได้แต่เป็นใครก็ได้ที่อยากเข้ามาที่เนี่ย GWM เขายินดีต้อนรับทุกคนเขาอยากรู้จักทุกคนเพราะเขาเป็นแบรนด์น้องใหม่จากจีนที่มีคนรู้จักเขาน้อยมากเขาก็เลยจะยินดีให้ทุกคนเข้ามาที่นี่เพื่อรู้จักกับเขาว่าเขาเป็นแบรนด์มาจากจีนก่อตั้งเมื่อไหร่เป็นยังไงมีอะไรให้เราดูในนี้บ้างเขามีห้องให้เราสามารถมาประชุมหรือ meeting ได้ด้วยโดยที่เราไม่เสียตังค์เลยนะคะเข้ามาได้มีที่ชาร์จไฟให้มีจอให้มีแอร์ให้มีทั้งห้องเล็กห้องใหญ่ลองเข้ามาดูกันได้นะคะ ถึงเวลาเราระบายสีให้รถน้อง Good Cat นะคะ ผลงานดิฉันค่ะนี่คือน้องเรนโบว์นะคะทุกคนและนี่ก็คือเป็นพระอาทิตย์ค่ะแล้วก็มีน้องแมวข้างหลังนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเลือกฉากให้น้องนะคะ ใครที่อยากพาลูกมาเล่นรูประบายสีรถตรงนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะมีสไลเดอร์ตรงนี้ค่ะ จากชั้น 2 ลงไปชั้น 1 ได้ เด็กๆ น่าจะชอบถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้เขาจะมีถุงคลุมมาถึงตรงช่วงเอว แล้วก็ลื่นลงไปได้เลย แต่ต้องมีเจ้าหน้าที่นะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบชั้น 2 นะคะ ก็จะมีโซนนู้นที่เป็นจอ interactive บอกประวัติของ GWM ว่าเริ่มต้นยังไงเป็นมายังไงจนถึงปัจจุบัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ที่ตอนแรกที่เราเล่นน่ะก็รู้สึกว่าไม่น่ากลัวหรอก แต่พอลองแล้วจริงๆก็น่ากลัวนะเธอ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเราไปลอง test drive กันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมา test drive กันที่เมืองทองธานีนะคะ ฝั่งนู้นจะมีให้เรา test ก่อนว่า มีใครติดโควิดหรือเปล่า มีการแยงจมูกก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไป test ตรงนี้มันเป็นรอบๆนะคะ เราได้รอบ4โมงครึ่งเดี๋ยวเราไปดูกัน 1 รอบจะได้ทั้งหมด 4 คันนะคะ เราจะได้ test กันทั้งหมดทุกระบบเลยเป็น Eco เป็น Sport แล้วก็เป็น Normal นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไป
อันนี้ก็จะเป็นห้องรับรองระหว่างรอคิวถัดไปนะคะ Great Wall Motor ก็น่ารักมากๆ จัดขนมมาให้ว่าจะเอาอะไร แล้วก็จะมีน้ำมาเสิร์ฟ แล้วต่อมาทางฝั่งนั้นก็จะเป็นที่เขาระหว่าง test รถกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างนอกเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนข้างนอกที่เขา test กันอยู่ 1 รอบก็จะมี 4 คันนะคะ
อันนี้จะสังเกตว่ามันจะมีเสียง ได้ยินไหมคะ มันคือเสียงสังเคราะห์ค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วอะรถคันนี้มันเงียบมาก จะมีเสียงแค่เสียงบดยางเท่านั้น เราเลยต้องทำเสียงสังเคราะห์ขึ้นมา ลองฟังเสียงนี้ไว้ก่อนนะคะ อันนี้จะเปลี่ยนเสียง โอเค
เราสามารถปิดได้ไหมคะ
ปิดได้ค่ะ แต่ว่ามันจะอันตรายกับคนเดินถนน เพราะมันทำขึ้นมาเพื่อที่ให้คนได้ยิน
อ๋อมันเงียบเกินไป อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ นี่คือคนข้างนอกจะได้ยินเสียงแบบนี้
ใช่ค่ะ เหมือนเดิมนะ จับขึ้นมาอีกค่ะ โอเค พร้อมนะคะ ไปเลยค่ะ
ข้างหลังน่าจะกลัวกันหนู
มิดเลย
กดไป กดไปเลย
โอ้มีอีดอีดด้วยมีอีดอีดด้วย
นี่เอียดด้วยเอียดด้วย เบรกค่ะ เบรกลึกค่ะ โอเคหักออกเลย
เลี้ยวขวา เอ้ย
จากที่ได้ทดลองขับมาในวันนี้นะคะ เราได้แต่ทดลองขับทางตรงนะคะ ไม่ได้มีการเทียบข้างหรือทดสอบ AI ต่างๆ หากทุกคนอยากที่จะทดสอบศักยภาพอย่างอื่นแนะนำมาหลังวันที่ 29 นะคะ เพราะเจ้าหน้าที่จะสามารถชี้แจงข้อมูลต่างๆได้หลังจากวันที่ 29 ค่ะ
จริงจ้า
จากที่เราลองมาวันนี้เราชอบระบบอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกและเหยียบคันเร่งรถจะตามรถคันข้างหน้าและหยุดตามรถคันข้างหน้าเมื่อรถคันข้างหน้าหยุด อันเนี้ยจะรู้สึกสะดวกมากเลยค่ะ